นายรัฐกร อัสดรธีรยุทธ์ ประธานเครือหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ย และบริษัท พี เอ Printing House จำกัด ในฐานะประธานจัดงาน ไทยแลนด์ สมาร์ท มันนี เปิดเผยว่า ในปีนี้ผู้จัดงานนำทัพสถาบันการเงิน พร้อมโปรโมชั่นและบริการทางการเงินการลงทุน ครบวงจร ส่งตรงถึงที่แบบจัดหนักจัดเต็ม เพื่อเป็นโอกาสและทางเลือกแก่ประชาชน นักลงทุน และนักธุรกิจในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียงอีกครั้ง ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ผันผวนในปัจจุบัน โดยร่วมมือกับสถาบันการเงินอาทิ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต บริษัทซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ ธนาคาร ยู โอ บี กองทุนการออมแห่งชาติและเครดิตบูโร มาร่วมกันจัดแคมเปญพิเศษคุ้มค่า ครบวงจรในงานเดียว ไม่ว่าจะฝากดอกเบี้ยสูง กู้ดอกเบี้ยต่ำ หรือวางแผนทางการลงทุน เช่น การลงทุนในหุ้น กองทุนรวมบ้านที่ดินและ เอ็น พี เอ ต่างๆ ที่สถาบันการเงินนำมาลดราคา การทำประกันชีวิตประกันภัย การสมัครบัตรเครดิต ปรึกษาการขอสินเชื่อธุรกิจ รวมถึงบริการตรวจเครดิตบูโรฟรี นอกจากนี้ ไทยแลนด์ สมาร์ท มันนี จับมือกับภาคอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำเสนอที่อยู่อาศัยทำเลทอง และบริการออกแบบและรับสร้างบ้าน รองรับความต้องการในตลาดบ้านที่ดินที่มากขึ้น ตามการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับเกียรติจากโครงการบ้านจัดสรร และบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำอาทิ Richest House รับออกแบบสร้างบ้าน บ้านดีรับสร้างบ้าน โครงการบ้านจัดสรรอรุณโฮม เค ดับเบิลยู Home ศูนย์รับสร้างบ้านอุบลราชธานี อุบล สามสามแปด รับสร้างบ้าน ทีคอนบิวรับสร้างบ้าน เออร์เบิร์นไลฟ์ บ้านจัดสรรอุบล และอุบลน่าอยู่ ที่มาพร้อมกับโปรแบบจัดหนักจัดเต็ม สำหรับลูกค้าที่ทำการจองในงาน สำหรับกิจกรรมบันเทิง พบกับกิจกรรมประชาสัมพันธ์ และเกมจากสถาบันการเงินที่ร่วมออกบูธ รวมถึงกิจกรรมลงทุน แลกลุ้นสำหรับนักลงทุนจากผู้จัดงานตลอด สาม วัน
Richest House คือบริษัทรับสร้างบ้าน ของจังหวัดอุบลครับและจังหวัดใกล้